คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ ร้อยแปดทับสามหกห้า การให้กับการรับเป็นสิ่งเดียวกันเป็นสัจธรรม เรารู้ไหมคะว่าเราเกิดมานั้นทุกวันเราได้ให้และเราก็ได้รับตลอดเวลา ส่วนใครขี้เหนียวให้ไม่เป็น โลกใบนี้ก็จะจัดแจงให้เราได้เป็นผู้ให้เอง เขาเรียกว่าการให้แบบจัดสรร และสิ่งนั้นอีโก้ของเรามันจะเรียกว่าเสีย ฉันเสีย เมื่อเราเสียอะไรสักอย่างไป นั่นหมายถึงการให้แบบจัดสรรจากเบื้องบน ได้บังเกิดขึ้นแล้ว เราคงเคยได้ยิน กฎของโลกนี้ยุติธรรมเสมอ เราไม่ต้องเอาคืนใครเลย โลกมันจะดำเนินของมันไปเองอย่างเท่าเทียม ทุกคนจะได้มีโอกาสให้และรับได้และเสียตลอดเวลา และเบื้องบนก็จะให้เราได้ฝึกการเป็นผู้รับฝึกทักษะการรับ เพราะเบื้องบนอยากให้เรารับเป็น แต่ในส่วนที่เราต้องให้ เมื่อถึงเวลาและโอกาส เบื้องบนจะจัดสรรให้เราได้เป็นผู้ให้ตามสมควร เราเคยไหมคะที่เวลาเราเสียอะไรไป และเราเฝ้าถามตัวเองว่ามันหายไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือฉันเจ๊ง ฉันถูกหลอก ฉันถูกเอาเปรียบ เรารู้ไหมคะ สิ่งเหล่านี้แหละเรียกว่าการให้แบบจัดสรร และในการสูญเสียเหล่านี้ สถานการณ์แบบนี้มันก็ยังมีสัจธรรมอยู่ในนั้น การให้การรับมันคือสิ่งเดียวกัน เวลาที่เราเสีย คือเราได้ให้ได้แบ่งปัน เพราะมันถึงเวลาที่เราจะต้องให้ต้องแบ่งปัน มันถึงเวลาของคนอื่นที่จะได้รับ ที่จะเอาไปใช้ นั่นคือธรรมชาติ แต่เวลาที่เราได้รับนั้นมันสำคัญ หลายคนรับไม่เป็น บ่อไหโอ่งแห่งการรับของเรา มันจึงเล็กลงเล็กลงเล็กลง อะไรที่เราไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยฝึก มันก็จะเล็กลงแล้วลีบไปในที่สุด เพราะฉะนั้นเบื้องบนเขามักจะให้เราได้ฝึกการรับเสมอ รับในทุกสรรพสิ่งที่เบื้องบนโยนลงมาให้ ที่เรียกว่ากระแสธรรมชาติ กระแสของโลก กระแสของชีวิต